อ่ะตามตูดรถรอเข้าบ่อดินครับ ฝุ่นตะรุมเลยครับดินทราย ฝุ่นคุ้งเลย นึกว่าหนุมานคุกฝุ่นครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ เดี๋ยวมาตามตูดรถรอกันหน่อยครับ อ่ะตามตูดรถรอเข้าบ่อดินครับ นี่พามาชมบ่อดินทีมงานรถรอครับ เขาวิ่งกันกี่คันเนี่ย อ่ะมาถึงบ่อดินเรียบร้อยครับ รถขุดก็เป็นของค่ายโกเบ SK 140ครับ เอา ตามตูด ซีรีส์ คันนี้เข้ามาพอดีครับ ฝุ่นตะรุมเลยครับดินทราย ลอกนาครับ30 เซน วิ่ง ขายตามหมู่บ้านครับ ใส่ดินงามๆหน้าดินสวยๆครับ นี่ รถเท่าแก่ครับ เท่าแก่ขับเองนะ เด็กก้าเด็กก้า นานๆทีได้ถ่ายคลิปหกล้อดำครับ โซนแถวบ้านครับ อยู่ไม่ไกลจากแถวบ้านนะ เอาเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูทางขึ้นครับเป็นทรายครับ ทรายกระเด้า โอ้ทีมงานรถรอ โอ้ ไปแล้วครับ โอ้เข้าบออีกหนึ่งคันครับ เด็กก้า210ทางกว้างอยู่นะ สวนกันแบบพอดีเลยครับ กระจกพอดีกันเลย บ่อดินท้ายหมู่บ้านนะครับตีนหมู่บ้านก็ วิ่งไม่ไกลครับ โอ้ ยามเที่ยงครับอากาศร้อนๆฝุ่นเยอะๆ รุ่นนี้ต้องใส่กองแก้วครับ ช่วงนี้แถวภาคอีสานกำลังฮิตเลย กองแก้วขึ้นหัวเก๋งครับ2 วันเป่าทีหนึ่งครับแต่ลักษณะนี้ผมว่า วันต่อวันครับต้องเปิดดูครับกองแก้วก็ ไม่รู้เอาอยู่หรือเปล่าครับ เอาเรียบร้อยครับ ใส่ดินงามๆครับหน้าดินสวยๆครับใครสนใจติดต่อทีมงานสิทธิโชคได้ครับ บ่อดินท้ายหมู่บ้านครับ ไปแล้วครับ เฒ่าแก่ขับเองหรือเปล่าไม่มั่นใจครับใส่ดินสวยงามเลยครับหน้าดินงามๆเลยนะ ลอกนาครับ โอ้วิ่งกันเยอะอยู่นะนี่ เห็นออกไป2ครับ3 4 5 5 6 6 คันนะ โอ้ทางขึ้น ค่อนข้างที่จะ ชันหน่อยนะ เอา ตัดมาดู รถขุดครับ ยังอยู่กับซุปเปอร์ XM ครับ140รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมครับ แคเรีย2ตัวครับ roller 7ใบแท็กขนาด70 เซนครับ บุ้งกีขนาด 0.8 หรือ 0.7 โอ้ฝุ่น ดูครับ ฝุ่นคุ้งเลย นึกว่าหนุมานคุกฝุ่นครับ <laughs> วิ่งระยะทางขายตามหมู่บ้านครับ ไม่ไกลไม่ไกลครับ ใครสนใจหน้าดินสวยๆงามๆก็ติดต่อได้ครับที่ทีมงานสิทธิโชคครับบ่อดินท้ายหมู่บ้าน ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวตามมาดูคันนี้ครับ ขึ้นแบบ ง่ายๆครับขึ้นแบบ slow motion ไอ้ แจ่มๆครับ เอ้าสมองเงินครับฮีโน่ กระจังหน้าหาย เอ้ยกระชนหน้าหาย โอ้ท่อตีกลวยด้วย ข้างกระบะนี่ดำปุ๊บเลย ดินทรายครับเจอแดดนี่ผมบอกเลยว่า นึกว่าถ่านไฟ ร้อนจัด อ๋อ ดินงามๆเลยครับบ่อดินบ่อนี้ ใช้ปลูกผักปลูกหญ้า สวยนะ ดินแบบนี้ครับ ดินหน้านาเนี่ยสวยเลย ชาวบ้านเขา มาลอกออกอย่างนี้ครับเขาก็ จะเอาฝุ่น ขี้วัวขี้ควายนะครับ เอามาใส่ มาโรย เขาก็จะได้ข้าวสวยๆครับฤดูข้าวนาปี แถวภาคอีสานมีแต่นาปีครับนาปังหาค่อนข้างที่จะยากหน่อย ใส่ดินสวยๆงามๆเลยครับ อ้าว เรียบร้อยครับ เอา รอกันก่อนครับก่อนจะขึ้นโอ้คันนี้สวยเว้ย สีเขียวเลย ซีรีส์500ครับ ฮีโน่ รถเก่านอกญี่ปุ่นครับต่อจากอู่ไหน ในแถวชุมพลครับชุมพลบุรีครับ โอ้สีสวยเลยคันนี้ มันจะเป็นทรายกระเด้านะครับมันจะเข้าร่องเดิมไม่ได้ครับถ้าเข้าร่องเดิมนี่ก็คือ มันจะติดนะครับ ให้ชมกันยาวๆครับ สำหรับบ่อดินของทีมงานสิทธิโชคครับ อยู่กับเจ้าโกเบ SK 140 Super M ครับ รุ่นยอดนิยม ใครๆก็มองหาครับ กว่าจะเต็มครับยากหน่อยครับเพราะว่า ลอก หน้าแปลงนานะครับลอกนาเนี่ยมัน10-20 เซนเท่านั้นนะครับ30 เซนนะครับ ถ้าลอกลึกหน่อยก็ง่าย สำหรับผู้ประกอบการ ทีมงานนี้ผมถ่ายมาแล้วครับรอบนึงนะเมื่อช่วงปีที่แล้วครับ มาวันนี้เจอกันอีกครั้งครับ ทีมงานรถรอ เมืองพยัคฆ์ สีเขียวรำ เสร็จแล้วครับ ออกไป ดูสาวๆได้ครับ ใส่ดินสวยเลยครับ อันนี้ผมบอกเลย งามจริงๆ อ๋อ อ่ะเท่าแก่ขับรถเข้ามาดูแล้วครับ หนูเดี๋ยวซูมให้ดูครับหนู ขึ้นบอแบบเนิบๆ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ